สวัสดีครับพบกับผมเอ็มตองเก้าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมีเหรียญมาแนะนำให้เพื่อนๆอยู่หนึ่งเหรียญนะฮะ นี่ครับผมเหรียญนั่งพานสามมตหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเหรียญ เมตตามีตังไม่ตายเหรียญครอบจักรวาลของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผมวันนี้ผมมีอยู่สองเนื้อมาให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะมีเนื้อนวะนะครับ กับเนื้อทองฝาบาทนะฮะ จริงๆแล้วรุ่นนี้จัดสร้างอยู่ห้าเนื้อนะครับมีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองฝาบาทและเนื้อทองแดงรมดำนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการจัดสร้างจัดสร้างกันเท่าไหร่จุดจ่ายตังค์อยู่ตรงไหนมั่งเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ครับผมวันนี้ผมเอ็มตองเก้านะครับมีเหรียญมาแนะนำให้เพื่อนๆ อีกหนึ่งเหรียญนะฮะ เป็นเหรียญ นั่งพานหลวงพ่อเกษมสามมตนะครับอ่าเหรียญสามมต มีมาให้ดูกันสองเนื้อนะครับมีเนื้อทองฝาบาทกับเนื้อนวะนะครับ อ่าเหรียญสามมตจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อ่าผมซูมให้ดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เหรียญสามมตของหลวงพ่อเกษมนะฮะเป็นเหรียญนั่งพานนะครับ สวยงามนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเหรียญกันนะครับว่าเหรียญสามมตเนี่ยลักษณะเหรียญมันเป็นแบบไหนนะฮะ ครับผมอันดับแรกคือเป็นเหรียญ ทรงพัทธสีมานะฮะนั่ง มีองค์หลวงพ่อนั่งอยู่ในพานนะครับแล้วข้างล่างพานจะมีหนู อ่าเป็นหนูที่ประจำวันเกิดของหลวงพ่อนะครับเป็นปีปีเกิดของหลวงพ่อเป็นปีหนูนะครับผม แกะสลักสวยงามนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญมีหูนะครับผม อ่าดูลักษณะข้างเหรียญนะครับ จะเป็นข้างเหรียญขอบตัดฉีกนะครับผม ทั่วองค์เลยนะฮะ อ่าเห็นไหมครับ อ่าข้างหลังจะเขียนว่า สามมตนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างเมื่อวันที่สิบสองสิงหาสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผม อ่าเห็นไหมครับถ้าเป็นเนื้อ ทองแดงกับทองอ่าฝาบาท โค้ดจะตอกอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นโค้ดเดียวถ้าเป็นอ่า เนื้อนวะนะครับเนื้อนวะ เนื้อนวะจะตอกโค้ดตัวเลขนะครับ อ่าเรามีโค้ดอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นเนื้อเงินก็จะเป็นตัวเลขเหมือนกันแต่ตอกโค้ดฝั่งนี้นะครับที่ผมสังเกตเห็นนะฮะ ครับผม เหรียญรุ่นนี้นะฮะ จำนวนการสร้างเนื้อทองคำนะมีเนื้อทองคำ มีเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองฝาบาทแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองคำรู้สึกว่าจะจัดสร้างตามจองนะครับ เนื้อเงินจะประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับ เนื้อนวะ ห้าพัน เหรียญเนื้อทองฝาบาทที่ผมถืออยู่เนี่ย สองหมื่น เหรียญนะครับแล้วก็มีเนื้อทองแดงนะฮะเนื้อทองแดง สองหมื่น เหรียญเหมือนกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ลักษณะหน้าตา ตำหนิ จุดจ่ายตังของเซียนนักเดินสนามกันว่ามันเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันครับ ครับผมเรามาดูเหรียญสามมตกันนะครับผม จุดสังเกตจุดแรกนะครับ เหรียญจะไม่เจาะหูนะองค์พระ จะมีองค์พระพุทธรูปนั่งอยู่ตรงข้างในแล้วก็มีกระแสเหรียญรอบๆองค์พระพุทธรูปนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ จะมีกระแสเหรียญนะฮะเป็นคลื่นๆนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งตัวนี้เก๊ทำไม่ได้เลยนะครับแต่ผมจะให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อ่าผมจะให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อ่าเห็นไหมครับ จะมีองค์พระพุทธรูปอยู่นั่งอยู่แล้วก็เป็นคลื่นๆรอบๆนะฮะจะเป็นกระแสเหรียญนะครับเนื้อนวะก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ อ่าเห็นไหมครับ ผมเนื้อนวะนี่เห็นชัดเลย อ่า โอเคครับจุดที่สองนะครับสังเกต ความตึงผิวของเหรียญนะครับ อ่าเห็นไหมฮะความตึงผิวของบริเวณเหรียญนะครับเหรียญจะไม่ค่อยมีขี้กากนะฮะเหรียญจะตึงนะครับสังเกตหน้าองค์พระจะคมชัดมากนะครับ สังเกตริ้วจีวรนะครับเพื่อนๆริ้วจีวรจะมีกระแสเหรียญเป็นเส้นขนแมวเส้นสายฝนนะครับเห็นไหมฮะ จุดสังเกตนะครับ ของเหรียญรุ่นนี้นะฮะ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงมือของหลวงปู่เล็บจะต้องติดนะครับเล็บมือจะต้องติดนะครับถ้าไม่ติดนี่เก๊เลยนะครับเพื่อนๆอ่าเห็นไหมครับสังเกตเห็นไหมครับ อ่า เป็นเหมือนกันทุกเหรียญนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ อ่า ซึ่งเนื้อนวะก็เหมือนกันนะครับ นิ้วมือเล็บมือจะต้องติดนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งจุดสังเกตสังเกตตรงริ้วจีวรตรงนี้นะครับเพื่อนๆ จะมีขีดคมๆอยู่ตรงข้างๆเส้นจีวรตรงนี้นะครับจะมีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับผม เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมฮะรอยขีดคมๆนะครับจะต้องมีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่าตรงนี้เห็นชัดเลยนะฮะ จะต้องมีขีดคมๆเหมือนกันทุกเหรียญนะครับเพื่อนๆซึ่ง ตัวเก๊เนี่ยทำไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมฮะ สังเกต อีกจุดหนึ่งนะครับสังเกต ตรงเกล็ดพญานาคตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะจะเป็นปุ่มปุ่มคมชัดมากนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆรอบๆนะครับ อ่า อีกจุดหนึ่งนะครับจุดสังเกตของผมนะฮะอีกจุดหนึ่งเพื่อนๆสังเกตตรงข้อมือหลวงปู่ตรงนี้นะครับ องค์พระตรงนี้นะข้อมือจะมีเส้นขีดสองขีดแล้วก็ตรงแขนน่ะจะมีขีดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วข้างๆแขนตรงเนี้ย จะเป็นกระแสเหรียญเป็นเส้นขนแมวเส้นสายฝนคมๆอยู่นะครับเพื่อนๆสังเกตนะฮะ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมฮะ ตรงข้อแขนจะมีที่ขีดอยู่สองเส้นนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ อ่า ชัดๆเลยนะครับ อ่า ผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ว่ามีเหมือนกันไหมนะฮะ อ่า เห็นไหมครับ จะต้องคมชัดแบบนี้เท่านั้นนะครับ เนื้อนวะก็เหมือนกันมีเหมือนกันนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ อ่า เรามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ สังเกตนะครับ เพื่อนๆ ผมหาที่เคลียร์ก่อน สังเกตนะครับเพื่อนๆ สังเกตพานนะฮะ พานจะต้องคมชัดนะครับ กลีบบัว เส้นสายในใน ร่องพานเนี่ยฮะ จะต้องคมชัดนะครับ แล้วก็สังเกตหนูนะฮะ จะเห็น หนูจะคมชัด จะเห็น ขน เส้นขนของหนูเลยนะครับ อ่า เพื่อนๆสังเกตนะฮะ ผมจะตีกล้องให้ดูตรงพานนะครับ เห็นไหมครับ จะต้องคมชัดแบบนี้ รายละเอียดจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ อ่า เห็น เห็นหนูไหมครับ เห็นยันขนเลยนะครับ เพื่อนๆ อ่า เห็นไหมฮะ ข้างล่างจะเขียนว่าแก้วสามประการนะครับ เหมือนกันนะครับ อ่า ผมให้ดูตรงนี้นะฮะ สังเกตตรงพานนะฮะ อ่า ตรงร่องนะครับ เห็นไหมครับ จะต้องคมชัดแบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหมฮะ อ่า ดู ดู ดูเนื้อนวะนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ ขนาดนั้นนวะต้องคมแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ตามร่องตามอะไรฮะ ตามเส้นขนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังเหรียญกันนะฮะ ข้างหลังเหรียญ จุดสังเกตข้างหลังเหรียญนะครับ จุดสังเกตของผมนะฮะ สังเกตโค้ดนะครับ โค้ดจะต้องเป็นโค้ดแบบนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ อ่า เห็นไหมครับ ชัดๆนะฮะ โค้ดจะต้องเป็นโค้ดแบบนี้เท่านั้นนะครับ อ่า ตัวนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ผมตีให้ชัดๆแล้วกัน อ่า โค้ดจะต้องเป็นโค้ดแบบนี้นะครับ โค้ดของนวะก็เหมือนกันนะครับ แต่นวะจะมีจุดแตกต่างคือ อ่า นวะเขาจะตีเป็นตัวเลขด้วยนะครับ อ่า จะต้องเป็นฟอนต์แบบนี้นะครับ อ่า จะเป็นฟอนต์แบบนี้นะฮะ อ่า เห็นไหมครับ เลขสองหกหกแปดนะครับ รุ่นนี้ฮะ จุดสังเกตข้างหลังนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะฮะ สังเกตตรงเลขสามตรงนี้นะครับ เลขสามตรงนี้นะฮะ จุดสังเกตของผมนะครับ เลขสามจะเป็นตัวซ้อนๆอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ สังเกตเลขสามนะครับ จะเป็นเส้นซ้อนคมๆอยู่นะครับ อ่า ให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า ดูนวะก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นเหมือนกันทุกเหรียญนะฮะ เห็นไหมครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งของข้างหลังนะครับ ที่ผมเอาไว้ดูนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมฮะ นี่ผมยังไม่ได้ตีกล้อง เห็นเส้นแตกตรงนี้ไหมครับ เส้นแตกคมๆขีดไปนะฮะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่ง อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอียงนิดนึง อ่า เห็นไหมครับ นวะก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้ติดเลี่ยมนิดนึงฮะ ก็เลยมองแบบไม่ชัดนะครับ อ่า อ่า เห็นไหม อ่า เห็นไหมครับ จะต้องเป็นขีดเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดนะครับ เห็นไหมฮะ ชัดๆเลยนะครับ เพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้นะครับ จุดสังเกตของผม อ่า เราเรามาดูข้างหน้ากันอีกทีนึงนะ ข้างหน้าสังเกตตรงหูเหรียญข้างบนนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ อ่า ที่ผมบอกเห็นมีตัวนะนะครับ จะมีกระแสเหรียญวิ่งข้างใน อ่า รอบๆตัวนะ แล้วก็องค์พระพุทธ เห็นไหมครับ ซึ่งเก๊ทำไม่ได้นะครับ แบบนี้นะฮะ เพื่อนๆสังเกตลักษณะของ อย่างที่ผมบอกนะ พื้นเหรียญจะต้องตึงนะครับ ตึง มีองค์พระนั่ง ริ้วรอยจีวรนะครับ ตรง อ่า ปลายจีวรตรงนี้ ในร่องมือมีเล็บนะครับ ตรงข้อแขนนะฮะ พานจะต้องคมชัดนะครับ ลายกระหนกในพานอะไรในรายละเอียดในพานต้องคมชัดนะฮะ หนูต้องคมชัดอะไรพวกนี้ครับ สังเกต เอ่อ เกศพญานาครอบๆนี่นะฮะ จะต้องคมชัดเหมือนกันนะครับ เท่านี้ฮะเพื่อนๆดูได้ประมาณนี้ก็ โอเคเลยนะครับ ถือว่าแท้เลยนะฮะ โค้ดต้องแบบนี้นะครับ อ่า ครับผม สำหรับเหรียญสามมต นั่งพานนะครับ ผมเอ็มตองเก้า ผิดถูกประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ก่อนปิดไลฟ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ